เห็ดอยู่คุ้มระเบิดทุกคนเอ้ยนี่ นี่ กบเครือนี่ทุกคนนี่ ใบมัน
แล้วเฮ็ดแล้วบ่
บุ้ยมาทุกคนเอ้ย
บ่มีหมากบ่
เออ โซเสียงไปเนาะ
เบื่อบ่จักเว้ย
เบื่อบ่ได้ใด
ผมเบื่อหน้าเฮา
หมากมันมันใหญ่นะ
มันคืน ไปสิลองเลยทุกคนนี่ นี่ นี่ สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพอกับสองบ่าวทิง Channel คือเก่านะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เฮาสิมาถ่ายกบเครือให้ทุกคนเบิ่งเนาะอยู่เทิงกบเครือใหญ่คือเก่าอยู่ที่หมู่บ้านอยู่บ้านเขาเองเนาะ อยู่ภูเขาทองทุกคนเอ้ย <laughs> มื้อนี้เนาะเฮาก็มากับบ่าวกิ๊ก Channel แล้วก็เตอร์บ่าวลาวเนาะนี่
สบายด
สาม
ีเบากิ๊ก
เออ
คือเก่า
Channel เนาะ
กราบทักทายสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน
นี่สามสหาย สามสหาย นี่เนาะเฮาสิย่างขึ้นไปถ่ายเลยเนาะ <laughs> นี่ก็จะเป็นเอ่อเนาะเขามาอยู่ใหม่วังแต่ดนเนาะ <laughs> เรามาอยู่ใหม่แต่ดนแล้ว ย่างขึ้นไปประมาณอยู่หานาทีก็เหาะแล้วทุกคนเอ้ย คันย่างไหวได้ ย่างสร้างบ่เหาะ
ประมาณสิบนาทีนะห้านาที
อืม ทุกคนที่เข้ามานี่ก็ฝากเป็น
นี่ มันเปลือก
กำลังใจให้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ นี่น้องป่านี่ นี่จะเป็นสวนกาแฟนะทุกคนเนาะพี่
ตรูตรูได้ตรงนี้
เมืองปากซองเฮา เบิ่งก็ออกเนาะ ว่าเฮ็ดแต่สวนกาแฟอย่างเดียว เอื้อ โอ้แดดอะเด้นี่ ของเช้านี่มืด ตึ๊บตื้อ <laughs> ของเช้านี่มืดแท้มืดว่า บ่ได้ขึ้นมานี่ด้นขนาดนี้ แป้งเฮิงเลย
สามปีมาเว้ย เขาบ่ได้ขึ้นมาสามปีแล้วเนาะ
ไปตอนไหน
เอ้า
โอ้ขึ้นมาห้องหนึ่ง
เดินตลอดแล้ว
เพราะเถื่อเด้
คอยอันขึ้นมาอีดอกตรงนั้นครับเป็นยิงป่าอยู่ทางหลังฮะ
เหนื่อยเนาะ
ตะกี้ได้มันยิงนกนี่ เออมันยิงเพิง นี่อยู่นี่แหละสวนอะไรว่าบ่จอยบ่ แล้วเฮ็ดสวนนั่นล่ะแล้วปลูก ปลูกแตงมอเตอร์โบ๊ทแล้วเก็บแตงแล้วแล้วมาแล้วหายอยู่นี่ ยังมันยิง พากันยิงเผิงเผิงไล่บัดนี้
โอเค
โอ้ ออกแบะเนาะเลี้ยงสัตว์
โอ้สู้ใครไหนวะ
ไม่ได้ด้วย
<laughs> โอ้
โอ้มา
คนมาเลยพระเจ้าค่ะ
บ่นะ มีคนนะมีตูบอยู่นะอย่างนี้
หนาว โอ้
ตอนนี้ค่อย จนภัยอยู่ในป่าเนาะ
<laughs>
เขาชอบคนมา ไม่ค่อย
มันนี่นะโปรเจกต์ข่อยก็คืออ่า ที่มาเอาชีวิตรอดอยู่กบเครือใหญ่ทุกคนเนาะ
มือหนึ่ง
เออ
ว้าวสิรอดได้บ่รอดเนาะมีเนาะ
เออ
หาปลามาเฮา
ยานอยู่สิได้กินแต่แกบนี่เมื่อนี่ กินสิได้แล้วนี่ โอ้นี่ ไม่มีถากว่ะ ไม่มีถากว่ะเถอะ <laughs>
ใช่เรียกว่ามาธิดาเนาะ คนที่เชื่อเอาตัวรอด ในการกินธิดา คือค่อยเป็นธิดาละค่อย
คุณขอแน่มันจะได้
ตอนนี้ก็ใกล้ยี่ห้อแล้วเนาะทุกคนเนาะ
โอ้โห
โอ้ กระปูกระเพาะบ่ป่ะนะ
ไม่ก็
อยู่เบื้องนั้นจะเป็นอ่าทางไปตลาดทุกคนเนาะทางไป ผู้ใดพูดต้องมักถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง
ไง
หันใจ <laughs> จะบ่ทันเว้าเลย
หน้าแซวตัวมดหยอด
สวัสดีครับกราบทักทายสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนนะครับ
โอ้นี่เป็นคุ้มเบียร์ทุกคนไว้โตเขาทมเนาะตอน สงครามตอน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะทุกคนเนาะนี่เขาทมมาเนี่ย โอ้คนป่าป่ะน่ะเอาชีวิตรอดป่ะฮะ
การชีวิตรอดในป่า
<laughs>
ราชานีเนาะ
อืม นี่คุ้มระเบิดทุกคนพูด พี่ลึกพี่โลพูด หลุมระเบิด คนไทยเขาเอิญเนาะ <coughs> เป็นกระเพาะเราปลูกใหม่โอ้งามคักดิ <coughs> โอ้ยอายเลยทุกคนเลย งามคักเนาะกระเพาะเนาะ <coughs> อ้าย ไอ้ทุกคนเอากินบักซีดาคนหนึ่งนี่ บักฝรั่ง ฟานฟานฟานคิกฟานคิก ฟานนั่น ฟานฟาน ฟานฟานโดดจับเลยดิ โดดเลยโดดเลย โดด โดด
โอ้พลาดพลาดพลาด
เออผ่านผ่านผ่านจับจับโอ้ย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 
พลาด
มันเป็นแบ่บ่
ตัว
โอ้ยเนาะ
ตายแล้ว
เจ็บสมองทุกคนเอ้ยโอ้ย โอ้ยบ้านน่ะก็เป็นถิ่นของคนมีกิ๊กมากเฮ้ย เห็นเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะสิพาทุกคนไปเบิ่งว่า โรงแรมมาหาดาวของ ทานคำไต่เนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นหมดเฮาก็สิมาถ่ายคุ้มระเบิดก่อนเนาะ กูระเบิดทุกคนพู โอ้ย อีคุ้มระเบิด โอ้ ธรรมศาสตร์สวยงามขนาดทุกคนพูสุดสายตา <coughs> มันขึ้นไปถ่ายพวกใหม่ในแห้งคักเลยเนี่ย สุดยอดเลยทุกคนโอ้ ธรรมศาสตร์ โอ้นี่ได้กบเครือใหญ่ทุกคนนี่ สามต้น เด้นี่ โอ้กระตูไปได้ในเห็ดนี่ เห็ดอยู่คุ้มระเบิดทุกคนเอ้ยนี่ นี่ กบเครือนี่ทุกคนนี่ ใบมัน สามกกเลี้ยงกันเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าดอกมันหล่นเบิดแหละ พี่เด้ใบมันหล่นจนแปลนเบิด เด้ กกมา เดี๋ยวจะลองขึ้นให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ขึ้นกบเครือใหญ่ให้เฮา นี่ขึ้นมาหอดเทิกจอมันนะทุกคนเอ้ยจอมกบเครือ <laughs> โอ้จุกจู โอ้ย โอ้ลมแห้งขนาด ปุ่นเนาะเป็นโรงแรมมา ตะคำไต่เนาะ
แล้วเห็นแล้วบ่พี่
บุ้ยมาทุกคนเอ้ย
บ่มีหมากบ่
เออ มีแต่ใบกับกกมัน
เอาเอานี่ได้หมากมันบ่พี่นี่
ใช่
เด้นี่
เออไปหันละจะน้อยสิลองซิม
เรือใหญ่เนาะ
โอ้ได้หมากมัน
อ๋อนี่แหละต้นใหญ่ของมันเนาะ ใหญ่อยู่บ่
บ่
อุ้ยดอกเนาะ
<laughs> บ่มีมีแต่หมากมัน
อ๋อดอกมันนอนหมดละตี
เออ
โอ้ยกำลังเหลือ
ทีนั้นมันก็ดอกไม้แล้วนี่
นี่ต้นนี้มี
ตัวนี้ก็มีอยู่หมากหนึ่งนี่
ใช่
หมากน้อยๆ
บ่อยู่เทิงหัวจ้ะมี
ไป
อยู่เทิงงาคือเทิงนี่
สิลองซิมเบิ่งนี่นะ ไปน้องเฮาสิลงไปถ่ายอยู่ลุ่มเนาะทุกคนเนาะไปถ่ายกกผลน้ำ เยอะ หมากมันจะหล่นมาทุกคนเอ้ย นี่กกใหญ่มันตัวนี้
โอ้บ่เปลี่ยนเนาะ
อยู่ทางกกกระเพาะเนาะทุกคน
มีสองกก กกน้อยๆนี่กกใหญ่
มันเรียนระดับกันมาเลยทุกคน กกน้อยกกกลางกกใหญ่ เห็นบ่นี่ มันบ่มีใบทุกคนเอ้ย
นี่ต้นนี้มีหมาก
ได้นี่ไม้หมากหนึ่งเลย
ใช่
สิกัดกินนี่จะน้อยนี่ โอ้เจ้าหน้าที่กินอ่า บักเขือให้ทุกคนเบิ่งเนาะบักเขือคืนบักเขือใหญ่เนาะ คันตายก็ ฝากทุกคนไปฟัง
เป็นกำลังใจให้เด้อ
เออ เป็นกำลังใจให้เด้อนี่เด้หมากมัน
ไม่น้อยเนาะหมากมันเนาะ
นี่เออ อ่ะ
ถ่ายนำกันเลยซะ
เออจับเพิ่นเพิ่นนะ จับเปิดหรอปะเอาปวด
เออ เออ
โอ้นี่ทุกคนเนี่ย เกิดใหญ่ยับไปไกลนิดนึงเออมันเห็นจังใหญ่เนี่ยนี่
ใส่
นี่หมากมัน
โอ้ใหญ่ขนาดเนาะ
หน่อยหนึ่งนะทุกคนเนาะ จะเป็นจะได้ทุกคนเอ้ยกินแล้วตายก็จักสิเป็นจะได้
เอาลองมึง
มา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 สิขั้นสิทายนี่ ทายกินมะเขือใหญ่นี่
เหี่ยว
นี่เด้ทุกคนใบมันคือกันกับมะเขือ กินเฮาหลบเขือเพาะอันน่ะมะเขือขาวๆอันน่ะ นี่ นี่เด้มาก็ มามัมเนาะทุกคนเนาะเฮาสิมามัมเนาะนี่นี่นี่
ได้โอ้ ลองกินบ่
เออสิลองมามัมเลยทุกคนเลย
สิแซ่บบ่บ่เบื่อติ
เฮาก็โซเสียงไปเนาะ
เบื่อบ่จักเว้ย
เบื่อบ่ได้ได
บ่เบื่อนะเฮา
<coughs> หมากมันมันมันใหญ่นะ
มันคืน เออสิลองเด้อทุกคนนี่ นี่ นี่
โอ้ย
นี่เด้มามันเป็นจังซี่
จะได้ปะ
มันเป็นคืออ่าบักแข้งไปสนามนี่
เป็นจั่งใด
มันสิลองกินสักไปคำหนึ่งเลย
ตายบ่จัก
คืนเนาะทุกคนเนาะ
เฮ้ย
เบิ่งแต่น้ำมันก็จักแล้ว นี่นะมันเป็นแบบน้ำมุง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 ม่วงนี่
เขียวสิ
เออเขียวๆมันคืน คืนทุกคน
<laughs> มะเขือคืน
ปกติว่าอันนั้นฮะที่ว่าจะได้ดีว่าคันอยากกินกินได้แต่ว่า
คืน
เฮามันบ่แซ่บ
พี่ทีมเหรอ
<laughs> นี่เด้นี่อย่างอยู่
อืม
มันก็นี่เด้นายมันนี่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 นายมันนี่นายหนึ่งนี่นี่ดำๆนี่
ใช่ นี่หน่อยเนาะ
ลอกคืนมังตดมัน
นี่ นายดำๆนี่
ลอกคืนไปตดมันก่อน
ใส่ใส่
โอ้นี่เอาไปกะนี่เกิดมาจากนี่ทุกคน
โอ้เนาะ
เกิดร้องก่อนกิ่งเนาะก่อกิ่งเอา
แม่นล่ะ
ได้เป็นกกหรือลอก
มา มาลองเบิ่งนายหนึ่ง <laughs> เก็บไว้ความทรงจำกันทุกคนเลยนายหนึ่ง
ลอกคนปัด
นี่พี่อยากว่าคืน
คืน
เอ้า มันคือออกคืนวะ นี่เด้
ยังคอยขึ้นไปถ่ายข้างโกด
คืนทุกคนเนาะคือบักเครือคืนนะต้องเขากินบักเครือคืนนะแม่แน่นอนเลย แต่ว่าตอนนี้มันจะคืนแห้งกลัวเพราะมันเป็นหน่วยน้อยๆนะ <laughs> ตายไปจากเบื่อนี่ทุกคนเอ้ยฟังเด้อ
ที่แตกมาจาก
มีทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ โอ้หมากยังวันนี้ทุกคนนี่ แปลกๆด้วยนี่ นี่ก็ขี้เล็กทุกคนนี่โอ้เอาไป ออมใส่กับ
เบื้องหลังพวกอะไรวะ
นางงัวนางขัว ฮะ ใส่นี่บ่รู้จักเลย ไปเก็บว่าพี่กิ๊กมาถ่ายวิวอันนี้บ่ฮะ
ลองกินมั้ง
โอ้ยตายเลยแล้วก็ขนาดฮะ นี่ทุกคนวิวอยู่ น้องสระนะทุกคนเนาะ กิ๊ก นี่โอ้ ผมหน่อไม้หน่อตอกเนาะ นี่เฮาสไตล์ อันจะเป็นภูเขาไฟเก่าเนาะทุกคนเนาะ นั่นเป็นภูเขาไฟเก่าฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ปลาแปลกให้เราทุกคนเลยมีแต่ปลาแปลกเบิดอะ แถวเบื้องหลังนี่ ถ่ายวิวทุกคนเบิ่งเนาะ อิสะใหญ่ เอายางมาจากกบเครือเนาะ โอ้น จะได้ทุกคนวิวงามบ่ โอ้สิขึ้นกกใหม่ตัวนี้นะนี่ถ่ายทุกคนเบิ่งนี่ ยังสิได้คักๆแน่พวก วิวโคตรงามเลยทุกคน ฮะ นี่ก็น้องสะแล้วเนาะนี่ทุกคนนี่ใหญ่ได้น้องสะตัวนี้พูดฮอดพูดพูด แล้วก็มีเฮือนเก่าเขาโอ้คักเฮือนเก่าเขางามดี เดี๋ยวจะขึ้นกกตัวนี้เนาะถ่ายทุกคนเบิ่งมันจะเห็นคัก ปิด นี่คนคนนี้ก็น้องสะพุทธคำไตเนาะสะ มันเป็นคือเป็ดดอกหูบมา โอ้สวยงามขนาด หุ่นทีมงานยูทูบเบอร์เขาก็อยู่คนละแจคนละมุมเนาะ โอ้อยู่เทิงคักขนาดนี้เลย เห็นคักขนาด โอ้ นี่ท่านจะพ้นจะเป็นตลาดนะทุกคนเนาะบ้านบางเลี่ยง สวย
หน่อไม้ใหญ่ขนาดเนาะ
เออ
ปุ่น
ผู้ใดโกกมันพวก
เน่าหมดแล้วเนาะ
อยู่วันนั้นนะทุกคนนะครับไปยิงป่าโอ้คักขนาด ไปพาทุกคนไปย่างเบิ่งวิววันนั้นเนาะ จะเห็นคักๆปลาแปลกแหละท้ายลงสตอรี่ดินเนาะ เอายังก่อนคักขนาดทุกคนเลย มาหาเอาห้างแต้นนี่เทิงโกกแบบนี้แหละแต้นตอดหัวได้รับเศร้าแม่ <laughs> มันตอดหัวนะ คลิปใหม่ ทางลุ่มนี่นะนี่ยางลงนี่นี่เด้ ทางงัวนี่เด้พอดีแหละ นะทุกคนเอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนเอาผาเบิ่ง อี พี ต่อไปเขาจะลงไปถ่ายอยู่เพื่อนห่างตอนนั้นแล้วก็สิย่างไปตลาดเลยเนาะถ้าเสร็จจากสาม อี พี ซะ อย่ามันยาวเกินไปอันนั้นบ่คัก คุณเนาะวิวโอ้ อาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะเขาจะลงไปถ่ายอยู่ลุ่มเนาะ ไป Let's go ปิดคลิป